เหลืองนะครับ วันนี้เสื้อเหลืองนะครับ ฉากเหลืองนะครับ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับหัวข้ออะไรที่มันเหลืองๆนะครับ มันเหลืองนั่นเองนะครับ ก็คือมันสำปะหลังที่ใบเหลืองนะครับ อาการของมันสำปะหลังที่ใบเหลืองเป็นอย่างไรนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรวันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับท่านที่ปลูกหรือปักมันไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าช่วงนี้นะครับ พอฝนเริ่มตกมันเริ่มแตกออกมากะว่าจะได้มันที่มันเขียวสวยงามนะครับ แต่ทำไมมันถึงเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เก็บตัวอย่างนะครับของมันให้ดูนะครับ นี่คือใบมันที่ปกติสีเขียวสวยงามที่ท่านอยากให้มันเป็น แต่มันบางท่านและหลายๆท่านก็จะมีอาการแบบนี้เหลืองนะครับ เหลืองระหว่างเส้นใบบ้างนะครับ เนื้อใบ ยังเหลืองนะครับ เส้นใบเนี่ยจะเขียวก็มีแบบนี้ก็มีนะครับ หรืออาการหนักขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมครับทีนี้แตกต่างไหมครับ แล้วก็บางครั้งใบก็ผิดรูปไปแบบนี้ก็มี นะครับ หรือบางครั้งมีอาการไหม้ ที่ปลายเลยแบบนี้นะครับ นี่คืออาการหนัก หรือเนี่ยนะฮะไหม้ นี้หนักแล้วนะครับ แล้วถ้าหนักมากก็ยอดของท่านก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ วันนี้ อะไรเหลืองๆนะครับ ก็คือมันสำปะหลังที่มีอาการใบเหลืองนะครับ อาการนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นจาก สาเหตุหลักๆเลยก็คือดินนะครับ ดินของหลายๆท่านก็จะมีปัญหาก็คือพูดง่ายๆคือดินด่างนั่นเองดิน ที่มี pH นะครับหรือค่าความเป็นกรดด่างค่อนไปทางด่างนะครับ คราวนี้พอมันค่อนไปทางด่างเนี่ยมันจะมีปัญหาผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆลองไปดูได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหารทั้งหมด 16 ธาตุเนี่ยมันเกี่ยวกับการละลายนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มจุลธาตุไม่ว่าจะเป็นเหล็กนะครับ copper นะครับก็คือทองแดงนะครับ สังกะสีนะครับโบรอนโมลิบดีนัมแมงกานีสนะครับเหล็กนะครับพวกเนี้ย พวกเขาเรียกว่าธาตุอาหารที่เป็นจุลธาตุที่พืชต้องการน้อยๆนะครับแต่ขาดไม่ได้พอขาดปุ๊บแสดงอาการ พอดินท่านเนี่ย pH มันสูงไปนะครับเกิน 7 ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาการละลายของธาตุอาหารที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับมันก็เลยออกอาการเหลืองนะครับบางคนก็บอกว่าไปซื้อสังกะสีมาฉีดสิไปซื้อเหล็กมาฉีดสิไปซื้อทองแดงมาฉีดสินะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาการของการเหลืองของมันแบบนี้นะครับมันเกิดซ้ำซ้อนกันหลายๆธาตุพร้อมๆกันในโดยเฉพาะในส่วนของจุลธาตุนะครับพอเมื่อฝนตกลงมานะครับฝนเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะเป็นกรดนะครับมันก็จะไป ทำหน้าที่ละลายหินปูนที่อยู่ในดินนะครับหรือว่าแคลเซียมธาตุแคลเซียมที่อยู่ในดินให้ละลายออกมาเยอะขึ้นพอละลายออกมาเยอะขึ้นความเป็นด่างของดินจะสูงขึ้นพอสูงขึ้น ธาตุอาหารที่กลุ่มจุลธาตุที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็จะถูก ละลายออกมาได้น้อยนะครับหรือถูกกดทับไว้นะครับหรือนะครับบางครั้งเองนะครับบางครั้งในบางพื้นที่ถ้าไม่เป็นด่างนะครับถ้าดินไม่เป็นด่างฝนตกฝนเป็นกรดเยอะๆนะครับก็ส่งผล ทำให้เกิดอาการเป็นพิษของจุลธาตุก็ได้นะครับแต่อันนี้เราจะพูดในกรณีส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะ เป็นเรื่องของดินด่างหรือบางคนอาจจะใช้น้ำใต้ดินดึงขึ้นมานะครับเป็นน้ำบาดาลเจาะบาดาลเอามาทำระบบน้ำหยดพวกนี้ก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันและหนักกว่าในหลายๆพื้นที่ด้วยนะครับคราวนี้แล้วเราจะแก้อย่างไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะแก้ที่ปลายเหตุเราสามารถแก้ได้เลยครับก็คือใช้กลุ่มจุลธาตุนะครับส่วนถ้าจะแก้ แบบยั่งยืนก็ต้องไปเรื่องของอินทรีย์วัตถุการเติมพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยพืชสดอะไรต่างๆนะครับหรือการ ปรับ pH นะครับให้มันยั่งยืนมากขึ้นนะครับอาจจะใช้ ปุ๋ยที่มีสภาพเป็นกรดเข้าไปช่วยหรือว่ามีการใช้ยิปซัมหรืออะไรแล้วแต่ตรงนี้ก็จะว่ากันไปแต่ถ้ายั่งยืนที่สุดผมยังยืนยันว่าเป็นกรณีของการเติมอินทรีย์วัตถุไปเรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่ท่านจะปลูกพืชก็เติม ปุ๋ยคอกไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามนั้นนะครับแต่เราเข้ามาตรงนี้เราแก้ปัญหาปลายเหตุตรงนี้ก่อนนะครับเอาหน้างานก่อนท่านก็จะใช้พวกกลุ่มจุลธาตุนะครับก็คือที่เขาทำเป็นอาหารเสริมนะครับรวมๆมานะครับที่เป็นจุลธาตุที่เห็นบ่อยๆจะเป็นซองๆแบบนี้ นะครับไม่แพงนะครับแบบนี้ใช้ได้เลยฉีดพ่นสัก 2-3 ครั้งก็จะดีขึ้นห่างกันก็สัก5 วันถึง 7 วันนะครับประมาณนี้กำลังดีนะครับหรือถ้าท่านไม่ชอบรูปผงนะครับมันน้อยไปก็จะใช้เป็นรูปน้ำแบบนี้ก็จะรวมมาเลยนะครับก็จะประกอบด้วย เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานิสมาเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีกำมะถันและก็แมกนีเซียมด้วยนะครับก็ จะเป็นรูปผงรูปน้ำนะครับหรือท่านก็ใช้ร่วมกันไปเลยกับพวกปุ๋ยเกล็ดนะครับโดย ปกติก็จะเป็นปุ๋ยที่สูตรที่เร่งใบนะครับตัวหน้าสูงๆหน่อยก็ผสมเข้ามาพร้อมกันได้เลยบำรุงไปได้นะครับอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มเติมได้ก็คือกลุ่มที่เป็น ธาตุอาหารที่ไปกระตุ้นเร่งรากนะครับหรือว่าเร่งการแตกใบนะครับพวกนี้ก็ใช้ได้พวกแม็กพวก ซิงค์อะไรพวกนี้เขาเสริมเข้ามาพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับก็ผสมรวมได้เลยหรือว่าท่านจะใช้เฉพาะ จุลธาตุพวกนี้ก็ได้นะครับก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ฉีดสัก 2-3 ครั้งก็จะเขียวขึ้นมานะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะเหลืองอีกอะไรเงี้ยมันอยู่ที่จังหวะของการดูดใช้ธาตุอาหารไม่ได้นะครับตรงนี้ถ้าเราแก้ได้เพียงปลายเหตุนะครับแต่ก็อาจจะช่วยได้ดี ให้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนของปัญหามันสำปะหลังเหลืองเนี่ยก็ต้องไปแก้ที่ดินนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเติมอินทรีย์วัตถุนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้กันไปพอสมควรเกี่ยวกับปัญหามันเหลืองนะครับก็กลับไปเช็คดูนะครับว่าปัญหาของท่านมีเรื่องนี้หรือเปล่านะครับอาการ ขาดจุลธาตุในมันสำปะหลังนะครับในช่วงเริ่มปักมันใหม่ๆและช่วงหน้าฝนตอนนี้นะครับโอเคนะครับมีปัญหาเราก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ท่านก็จะได้นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องไปแก้ไขปัญหาของท่านนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผู้อื่นรับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านต่อไปโอเคนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ PN เกษตร 2018 ภายใต้รายการคลินิกพืช by PN เกษตร 2018 คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วครับ เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ